กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒน์นครบัญชา ผบช.สอท.มีคำสั่งให้มีการปราบปรามการจำหน่ายซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือแบบลงทะเบียนพร้อมใช้แต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้ เพื่อเป็นการป้องกันมิให้บรรดาเหล่ามิจฉาชีพนำซิมการ์ดดังกล่าวไปใช้ในการกระทำผิดกฎหมายสอท.จึงได้ทำการตรวจค้นสถานที่ที่ต้องสงสัยได้ว่ามีการจำหน่ายซิมมือถือเถื่อนแบบลงทะเบียนพร้อมใช้แต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้รวมการตรวจค้นทั่วประเทศจำนวน สี่สิบ จุด เบื้องต้นพบการกระทำผิดใน แปด จังหวัด จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น แปด ราย พร้อมตรวจยึดของกลางซิมโทรศัพท์มือถือจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซิม ซึ่งจุดที่หนึ่งที่หมู่บ้านการเคหะท่าจีน อำเภอเมือง สมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร จับได้เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับกุมผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งราย รวมซิมโทรศัพท์มือถือแบบลงทะเบียน พร้อมใช้ทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ซิม จุดที่สอง ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จับได้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับตัวผู้ต้องหาทั้งสิ้นจำนวน สาม ราย พร้อมของกลางซิมโทรศัพท์มือถือแบบลงทะเบียนพร้อมใช้ ทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ซิม พร้อมโทรศัพท์มือถือและบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยจำนวนหนึ่งใบ จุดที่สาม ตำบลท่าสายรวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จับได้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจับตัวผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งราย รวมของกลางซิมโทรศัพท์มือถือแบบลงทะเบียนพร้อมใช้ ทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ซิม พร้อมโทรศัพท์มือถือ สายแพร วงจรสำหรับต่อโทรศัพท์มือถือ เพื่อทำการเปิดเบอร์โทรศัพท์และสายชาร์จโทรศัพท์ จุดที่สี่ แขวงท่าแล้ง เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจับตัวผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งราย พร้อมซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยห้า ซิม พร้อมโทรศัพท์มือถือ ภาพแสดงบัตรประจำตัวบุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทย ซองใส่พัสดุสีน้ำตาล และสมุดจดบันทึกรหัสเกี่ยวกับการจดทะเบียนซิม จุดที่ห้า ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับตัวผู้ต้องหาจำนวนสองราย พร้อมของกลางคือ ซิมโทรศัพท์มือถือแบบลงทะเบียนพร้อมใช้ จำนวน สิบ ซิม และสำเนาบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย และโทรศัพท์มือถือ พลตำรวจโทวรวัฒน์เผยว่าการขายซิมเปล่าไม่มีชื่อคนจดทะเบียนจะขายได้กำไรประมาณ หนึ่งถึงสอง บาท แต่ถ้าหากขายโดยระบุชื่อพร้อมคนจดทะเบียนจะได้กำไรเพิ่มเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ขณะที่แหล่งที่ส่งปลายทางทั้งหมดล้วนเป็นตะเข็บชายแดนโดยเฉพาะอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งหากสังเกตดีๆอำเภออรัญญประเทศถือเป็นแหล่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งใหญ่ซึ่งการจับกุมซิมม้าทั้งหมดถือเป็นการตัดต้นตอเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพเอาซิมเหล่านี้ไปส่งขายต่อผู้กระทำความผิดในการหลอกลวงคนไทยต่อไป
พบว่า ซิมส่วนใหญ่ที่เอาบุคคลอื่นมาเปิดมาเปิดเนี่ย การขายซิมเนี่ยถ้าขายซิมเปล่าไม่มีชื่อเนี่ยเขาจะขายราคาหนึ่งกำไรสักบาทสองบาท แต่ถ้าขายโดยระบุชื่อพร้อมคนจดทะเบียนเนี่ยก็เป็นอีกราคาหนึ่งจะเพิ่ม ยี่สิบถึงสามสิบ บาท และแหล่งที่ส่งปลายทางกลายเป็นแหล่งชายแดนตะเข็บชายแดนทั้งหมดโดยเฉพาะอรัญญประเทศนะครับ แม้แต่ที่ท่านผู้การสทสามบอกแม้แต่ที่ยโสขอนแก่นเองก็พบว่ามีการส่งซิมไปที่อรัญญประเทศ ที่ท่านรองวิวัฒน์พูดก็คือที่เคยจับกุมที่ภูเก็ตนะครับ สองแสนแปดหมื่น ซิมก็ส่งไปที่อรัญญประเทศ แม้แต่ที่สงขลาเองของสทห้าก็ส่งไปที่อรัญญประเทศ งั้นสิ่งเหล่านี้เองถ้าส่งไปอรัญญประเทศตะเข็บชายแดนของฝั่งอรัญญประเทศคือการคอลเซ็นเตอร์แก๊งใหญ่นะใช่ไหมครับ งั้นสิ่งที่การจับกุม ซิมม้าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการตัดต้นตอนะเพื่อไม่ให้เอาซิมเหล่านี้ไปส่งขายต่อยังผู้กระทำผิดในการหลอกลวงคนไทยต่อไปนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาโฆษณาหรือขายข่าวโดยประการใดๆเพื่อให้มีการซื้อหรือขายเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วแต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้